Good morning สวัสดีค่ะ
Good morning, สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Morning รายการที่เชื่อว่าภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิด
Because English is all around.
และวันนี้ค่ะ พี่โบก็มีคำถามที่จะมาถามน้องๆค่ะ ซึ่งก็เป็นคำถามที่พี่โบสงสัยมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว นั่นก็คือการอ่านตัวเลขค่ะว่าชาวต่างชาติเขามีวิธีอ่านตัวเลขเป็นภาษาอังกฤษยังไง และแตกต่างจากภาษาไทยยังไง วันนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบน้องๆกันดีกว่านะคะ และน้องๆทางบ้านก็สามารถเล่นไปกับพวกเราได้ด้วยนะคะ
What does this read in English? Okay, very good.
เก่งมาก ค่ะ
And what about this? Okay.
ถูกต้อง
And this one? Oh, perfect. And what about this one?
อ๋อ
Ooh, easy.
นี่คือขั้นง่ายๆ
Wow. This is a big one. What does this say? Wow, good job.
เก่งมากค่ะ
How about this? Okay, very good.
เก่งมาก ค่ะ
This can be tricky. The best thing to do is look at the comma. When you see a comma, then you know that you're going to change what you say. So when you see three zeros, that's 10,000.
ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่มีศัพท์สำหรับคำว่า 10,000 ฉะนั้นจุดสังเกตเลยค่ะ ก็คือเครื่องหมายจุลภาพนี่เองก็หรือว่าคอมมานะคะ เป็นการแบ่งส่วนค่ะ แล้วก็ดูตามหน่วยนะคะ นี่ก็คือหลักพันใช่ไหมคะ นี่ก็คือหลักสิบเป็น10,000กลายเป็น 10,000 ถูกต้องค่ะ
Okay, and
และอันนี้ล่ะคะ
next we have
ถูกต้อง
Wow, so easy. Good job.
แต่ว่าคำต่อไปค่ะ รับรองว่าอันนี้เป็นโบนัสพิเศษ มาดูเลยว่าน้องๆ จะสามารถอ่านคำนี้ได้ถูกต้องไหม คำนี้เลยค่ะ
All right, let's see if you can get this one correct.
มีใครรู้ไหม จำหลักง่ายๆเลยอย่างที่พี่โบบอกเมื่อกี้ก็คือเครื่องหมายจุลภาพใช่ไหมเราแบ่งเป็นส่วนๆใช่ไหมคะ ส่วนหน้าสุด สมมติเครื่องหมายจุลภาพอันนี้เราแทนคำว่า million เข้าไป ส่วนเครื่องหมายจุลภาพอันนี้ เราก็แทนคำว่า thousand เข้าไป ส่วนที่เหลือเนี่ยเราอ่านเหมือนเดิมเลย เราอ่านแบ่งเป็นส่วน พอเรารวมทั้งหมดเป็น 1 million แล้วอะไรคะ
534,200.
250.
นั่นแหละค่ะน้องๆ เก่งมากสุดยอดเลย พี่โบเชื่อเลยค่ะว่าหลังจากนี้นะคะ น้องๆ ไม่ว่าจะให้เลขอะไรน้องๆ ก็จะอ่านได้ เพราะว่าหลักการจำง่าย ๆ ค่ะ ก็คือเครื่องหมายจุลภาคของเรานั่นเอง แล้วแบ่งหน่วยแล้วอ่านตรงตัวไปเลยนะคะ เอาละค่ะ รู้ทริคดีๆแบบนี้แล้ว น้องๆ พร้อมที่จะไปเล่นเกมสะกดคำกันหรือยังคะ เยี่ยมมากๆค่ะ Let's go to the first game, Spelling Audition.
Spelling audition.
ในรอบ Spelling Audition ทางรายการจะสุ่มหมายเลขของน้องๆออกมาเล่นทีละคน ตั้งแต่หมายเลข1ถึง 12 แล้วน้องผู้โชคดีจะได้ฟังคำศัพท์หนึ่งคำจาก Professor หลังจากนั้นจะต้องสะกดคำนั้นให้ถูกต้อง ถ้าตอบถูกจะได้เข้ารอบทันที แต่ถ้าตอบผิดเราจะสุ่มหมายเลขถัดไปออกมาเล่น ในรอบนี้ต้องการผู้เข้ารอบ 5 คนเท่านั้นครับ
เอาละค่ะ น้องๆ เข้าใจกติกากันดีแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ ถ้าเข้าใจแล้วต่อไปก็คือ หมายเลข 3 ค่ะ หมายเลข3ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอแคลร์ค่ะ
เอใครกี่ขวบแล้วคะ
8 ขวบค่ะ
ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ
ค่ะ
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
หายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆคิดนะคะ
Your word is travel.
Travel.
Okay, your answer is correct.
เย้
Congratulations.
เอแคลร์เก่งมาก ไปรอที่ bike stop เลยเอแคลร์โอ้โห วันนี้เข้ารอบไปแล้ว3คน เหลืออีกแค่2ที่ ไปลุ้นกันดีกว่าค่ะ น้องๆทั้ง 5 คนนี้จะสะสมเงินได้มากแค่ไหน และทำได้ดีขนาดไหน ติดตามได้เลยค่ะ Let's go to Spelling Charity.
Spelling Charity.
ตอนนี้น้องๆทั้ง 5 คนอาจจะยังไม่หายตื่นเต้นจากรอบที่แล้วนะครับ ฉะนั้นในรอบนี้เพื่อนๆที่เหลือจึงต่างเข้ามาช่วยเตรียมคำศัพท์กันอย่างเต็มที่ เพื่อรับมือกับรอบ Spelling Charity ดูสิครับ ได้เห็นเด็กไทยสามัคคีแบบนี้ น่าชื่นใจจริงๆครับ ในรอบ Spelling Charity น้องๆจะได้ออกมาเล่นทีละคน แล้วเลือกหมวดคำศัพท์ 1 หมวดจาก 5 หมวด ซึ่งใน 1 หมวดจะมีคำศัพท์ 10 คำ น้องจะต้องฟังและสะกดคำทั้ง 10 คำนี้ ภายใน 45 วินาที หากน้องๆไม่มั่นใจ ให้พูดคำว่า pass เพื่อข้ามคำนั้นไป โดยแต่ละคำมีมูลค่า 500 บาท ซึ่งถ้าทั้ง 5 คนตอบถูกครบทั้ง 10 คำ รับไปเลยเงินรางวัลสูงสุด 25,000 บาท เพื่อมอบให้กับองค์กรสาธารณกุศลต่อไปครับ
เข้าสู่ช่วง Spelling Charity ค่ะ โดยที่น้อง ๆ จะนำเงินทั้งหมดนี้นะคะ ไปมอบให้กับองค์กรสาธารณกุศลค่ะ วันนี้น้อง ๆ ตัดสินใจที่จะเลือกองค์กรไหนคะ
มูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าครับ
เพราะอะไรคะน้อง ๆ ถึงเลือกองค์กรนี้
พวกเราอยากให้สัตว์ป่าคู่ควรกับเราไปนานๆค่ะ
เยี่ยมมาก ๆ เลย น้อง ๆ เข้าใจกติกากันดีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเข้าใจและพร้อมแล้วทุกคนประจำที่ค่ะ ต่อไปเอแคลร์ตอนนี้เราเหลือหมายเลข 2 3 และ 4 ค่ะ หมายเลขอะไรดีคะเพื่อนๆ
หมายเลข3ค่ะ
หมายเลข 3 นะคะ เราไปดูกันค่ะว่าหมายเลข 3 นั้นคือหมวดอะไร In a school bag คืออะไรคะ
ในกระเป๋านักเรียนค่ะ
ในกระเป๋านักเรียน ถ้าพร้อมแล้ว Let's play spelling.
We will start now. Pen.
PEN
Toy.
TOY
Book.
BOOK
Glue.
GLUE
Clip.
CLIP
Paper.
PAPER
Ruler.
RULER
Pencil.
PENCIL
Stapler.
STAPLER
Dictionary.
DICTONERY
Dictionary.
DICTIONERY
Dictionary.
DICTIONARY.
Oh, so close.
หมดเวลาค่ะและผิดไปแค่ตัวเดียว What is the correct spelling?
The correct spelling of dictionary is D-I-C-T-I-O-N-A-R-Y. So close.
ARY เก่งมาก ๆ เลยเอค่ะเพราะเมื่อกี้เอค่ะตัวไม่ทำถูกทั้งหมดกี่คำ
9 คำค่ะ
9 คำออกจาก 10 คำเก่งมาก ๆ โอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะและรวมของเพื่อนๆเป็นทั้งหมด
อยู่นี่คำเดียวค่ะ
19 คำค่ะเชิญน้องๆทั้งหมดที่ใบสต็อปมาข้างหน้าเลยค่ะ วันนี้ค่ะน้องๆทั้ง 5 คนของเราทำไปได้ทั้งหมด 34 คำ คำละ 500 บาท รวมเงินทั้งหมดเป็น
17,000 บาทค่ะ
17,000 บาท ซึ่งน้องๆจะนำเงินทั้งหมดนี้นะคะ ไปมอบให้กับมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าค่ะ ขอเสียงปรบมือกับน้องๆทุกคนหน่อยสุดยอดมากๆเลยนะคะ และถ้าหากน้องๆทางบ้านคนไหนนะคะ อยากจะมาร่วมกิจกรรมดีๆ แบบนี้กับเรา ส่งใบสมัครมาทางที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ และวันนี้ค่ะ พี่โบก็ต้องขอเชิญน้องๆที่เหลือมารวมตัวกันตรงกลางหน่อยค่ะ มาเลยติ๊กรูและก่อนจากกันวันนี้ค่ะ พี่โบก็มีข้อคิดดีๆมาฝากน้องๆด้วย คนที่คิดไม่เป็น ไม่ว่าจะมีกี่ปริญญาก็เหมือนไร้การศึกษา แต่คนที่คิดเป็น แม้ไม่มีการศึกษาก็เหมือนมีปริญญาของตัวเอง
A man who can't think isn't an educated man, no matter how many college degrees he may have.
และจำไว้เลยนะคะว่าภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิด
Because English is all around. Good morning. Bye bye.
ภาษาอังกฤษเริ่มได้ตั้งแต่เด็กๆ วันละคำสองคำจะทำให้เด็กคุ้นเคย
รายการนี้เป็นรายการที่ดีมากนะครับ ฝึกให้เด็กเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับในเวลาเดียวกัน รับความรู้ในด้านของภาษาอังกฤษ ให้ก็คือแบ่งปันกับมูลนิธิในเรื่องของเงินรางวัลให้